ท็อปสุดในรุ่น Toyota Vios 1.5S ปี 13 โฉม Gen 3 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 บาท มาพร้อมสเกิร์ตด้านหน้า สเกิร์ตด้านข้าง สเกิร์ตด้านหลัง และสปอยเลอร์ด้านท้าย เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทกันไปเลย สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย ช้าหมดอดรถไม่อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นก็มารีวิวรถเข้าใหม่กันให้ชมกันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นตัวพิเศษมากๆเลย หายากมากทั้งรุ่นย่อยของเขาและสีของเขานั่นเอง ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะว่าคลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันไหนนะคะ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยว่า วันนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลยนะสำหรับตัวรถสีน้ำตาลที่อยู่ด้านซ้ายมือของนุ่นคันนี้นะเป็น Toyota Vios นั่นเองนะคะ รุ่น 1.5 ตัว S นะคะ ตัวท็อปที่สุดเลยนะคะ สุดในรุ่นมากกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ เป็นรถปี 2013 จดทะเบียนปี 2014 ตั้งขายอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะ คันนี้เนี่ยผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรถเก๋งแบรนด์หลัก 4 ประตู สีน้ำตาล สีหายากชุดแต่งรอบคัน และออปชั่นจัดเต็มไปเลยนะคะ ก็มาดูพร้อมๆกันเลยว่าคันนี้มีจุดเด่นอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะสำหรับคันนี้เนี่ยของเขาจะเป็น Vios โฉม Gen ที่ 3 นะคะนี่การออกแบบกระจังด้านหน้าของเขานี่จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลย นี่เห็นไหมตัวตรงนี้ของเขานะจะตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเรียวยาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นเส้นเล็กๆที่ของเขาเสริมขึ้นมานะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์โดย toyota อยู่ตรงกลางนะ ซึ่งแน่นอน toyota เองนะ อะไรไม่จุกจิกดูแลรักษาง่ายมีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศ เครื่องยนต์ค่อนข้างทนทานเป็นอย่างมากเลยนะคะ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน 2กไก่สเสือ 9476 จังหวัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งตัวนี้นะ ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใด ๆ ทั้งสิ้นแล้วนะคะ มาต่อกันในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้าดีกว่าเนาะสำหรับชุดโคมไฟหน้านี่จะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ จะเป็นไฟหน้าที่เป็นลูกแก้วแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยเห็นไหม แล้วก็ชุดโคมไฟของเขาเนี่ยจะตกแต่งด้วยโครเมียมภายในชุดโคมไฟด้วยนะคะ อันนี้คือเรายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ก็อาจจะขุ่นหน่อย แต่หลังจากปรับสภาพก็จะได้ที่ใสกว่านี้อย่างแน่นอนเลยนะคะมาต่อกันที่ด้านล่างนะคะ เราก็จะเห็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะ ซึ่งตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำการปรับสภาพแล้วก็ดูแลให้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะ ตัวนี้นี่มีการติดตั้งสเกิร์ตด้านหน้ามาให้ด้วยเห็นไหม ชุดแต่งของเขานะ จะบอกเลย ดูสไตล์สปอร์ตเป็นอย่างมากเลย ดูดีนะ ดูหรู ดูแพง แล้วก็เข้ากับตัวรถเป็นอย่างมากเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของตัวล้อดีกว่าเนาะสำหรับล้อของตัวรถคันนี้นะคะยังได้เป็นล้อเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะเป็นล้ออัลลอยนั่นเองตัวนี้ได้เป็นขนาด16 นิ้วนะคะเห็นไหมเป็นล้อแม็กซีรูของแท้จาก toyota เลยนะคะซึ่งแน่นอนของแท้เนี่ยแข็งแรงทนทานรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยมาพร้อมกับยางบริดจสโตนทั้ง4เส้นเลยนะคะก็ในส่วนของตัวยางเองนะได้ยางสัปดาห์ที่18 ปี 2020 นะคะก็ถือว่ายางยังใหม่อยู่เลยนะคะก็ใช้งานได้อีกยาวไกลเลยนะ มา ถัดมาที่กระจกมองข้างกันตัวนี้นะคะเวลาพับหูกระจกจะเป็นแบบระบบไฟฟ้าแล้วก็การปรับกระจกก็เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะควบคุมจากแผงวงจรไฟฟ้านะภายในตัวรถนั่นเองมาพร้อมกับฝาครอบที่เป็นสีน้ำตาลสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็จะมีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะสำหรับตัวรถเนี่ยมีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันนะคะขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดีนะไม่หนาไม่บางจนเกินไปไม่บดบังวิสัยทัศน์การใช้รถอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีการติดตั้งคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะตรงรุ่นของเขาเลยนะสำหรับกระจกทั้ง4บานเลย แล้วก็ตัวกระจกเองนะคะอยากให้คุณลูกค้าสังเกตที่สัญลักษณ์ต่างๆที่มาจากโรงงานนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนมาพร้อมกับสัญญาณการขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะ สำหรับตัว S นะคะมือเปิดประตูด้านนอกของเขาเนี่ยจะทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะสำหรับประตูทั้ง4บานเลยและดูสีของตัวรถสิเห็นไหมโคมสามเหลี่ยมด้านข้างอยู่ครบสีเดิมจากโรงงานเป็นสีน้ำตาลอันนี้เลยนะคะก็มีการจดทะเบียนลงเล่มให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่เคยมีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใดเลยนะสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะแล้วก็เชื้อเพลิงที่ใช้นะตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนนะคะไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สเลยเชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91แก๊สโซฮอล์95แล้วก็รองรับ E20 ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านท้ายดีกว่าสำหรับไฟท้ายของเขานะก็พอเป็น Gen 3นะการออกแบบไฟท้ายก็ให้ดูโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมดูเรียวขึ้นนะคะมีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันแบบนี้เลยเห็นไหมด้านบนหลังคาก็จะมีในส่วนของเสาสัญญาณไว้รับคลื่นวิทยุกระจกบานด้านท้ายก็มีการติดตั้งฟิล์มติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังมีในส่วนของสปอยเลอร์ด้านท้ายด้วยนะคะที่มาพร้อมกับชุดแต่งของเขาเลยนะคะเห็นไหมแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3ด้วยตัวนี้ก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะมีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายซึ่งตัวนี้จะเป็นรุ่นของเขานั่นก็คือ Vios นั่นเองมาพร้อมกับโลโก้แบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลางแล้วก็รุ่นย่อยของตัวรถคันนี้นั่นก็คือตัว S นั่นเองมีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากวัสดุโครเมียมนั่นเองนะคะนี่เท่านั้นยังไม่พอนะของเขามีในส่วนของกล้องมองหลังมาด้วยนะคะเห็นไหมตัวนี้ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้อีก2จุดโอ้โหเยอะกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะตัว S นี่คือเยอะสุดแล้วนะคะ นี่แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะจะบอกว่ามันดีมากๆเลย ซึ่งเวลาเราถอยหลังใกล้คนวัตถุหรือว่าสิ่งของเซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะเขาก็จะทำการเตือนให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเอง มาพร้อมกับ ในส่วนของสเกิร์ตด้านท้ายด้วยว่าง่ายนะคันนี้ได้ทั้งสเกิร์ตด้านหน้าสเกิร์ตด้านข้างสเกิร์ตด้านหลังนั่นก็คือสเกิร์ตรอบคันนั่นแหละมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านท้ายด้วยนะคะก็ชุดแต่งจัดเต็มกันไปเลยนะ เดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้าย ซึ่งอันนี้เป็นกุญแจ smart keyless กดปุ่มค้างได้เลยเขาก็จะเปิดห้องเก็บสัมภาระให้เลยนะนี่แล้วก็พอเปิดมานะคะ ด้วยกับของ Vios เองนะคะ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะ เพราะยิ่งไม่มีถังแก๊สอยู่นะ มันไม่เกะกะอย่างแน่นอนก็เก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ เปิดมาด้านล่างนะโอ้โห มีให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่สำรองนะคะ แล้วก็ถุงเครื่องมือแม่แรงจะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนั่นเอง ซึ่งอันนี้เปิดให้เห็นกันชัดๆเลยว่ารถเข้าใหม่ที่ยังไม่ได้ปรับสภาพเนี่ย อันนี้คือแบบเนียบมากๆเลยนะ สำหรับโครงสร้างด้านล่างนะคะ เห็นไหมรอยซีลทางมะพร้าวสีเดิม สีเสมอกันทั้งหมดเลยนะคะเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบนะคะ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานเลย ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะ นี่ให้ดูเลย ฝั่งนี้ก็รอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมทั้งหมดนะคะ เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องจมน้ำเรื่องน้ำท่วมเราไม่นำรถแบบนั้นเข้ามาขายอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะแล้วก็ที่อยากให้ดูนะคะสำหรับด้านท้ายเลยก็จะเป็นในส่วนของน็อตฝากระโปรงนั่นเอง ตัวน็อตสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลย ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะน็อตสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงโอ้ซีลยางยังนิ่มอยู่เลยนะคะ ก็แปลว่าด้านท้ายเนี่ยไม่เคยโดนชน ไม่เคยถอดเปลี่ยนหรือว่านำไปทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้นุ่นพาเดินดูรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของออปชันภายในของตัวรถคันนี้กันไปเข้าไปกัน สำหรับภายในนี่คือแบบจะคุมโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห คือจะบอกว่านานๆตัว S จะเข้ามาทีนะ ออปชันลูกเล่นเขาคือเยอะจริงๆนะ นี่เขาจะได้เป็นกุญแจ smart keyless มีกุญแจสำรองให้ด้วยนะ เหมือนกันเลยเห็นไหมไม่ต้องไปทำเพิ่มนะ แล้วก็เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ มาดูเลขไมล์กันดีกว่าว่าแล้วจะบอกว่าเลขไมล์ของเขาคือน้อยมากเลยนะสำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 111,859 กิโล และจะบอกว่าไมล์แสนต้นกับรถปี 2013 นี่คือเลขไมล์น้อยนะคะ เมื่อเฉลี่ยอายุทำการใช้งานของเขาแล้วนะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ด้วยนะ โอ้โห พวงมาลัยตกแต่งด้วยเมทัลลิกสีเทา มีแอร์แบ็กให้ด้วยจำนวน 1 คู่หน้านะคะ นี่แล้วก็ดูเขาได้มีการเปลี่ยนจอตรงกลางนะ โอ้โห จอใหญ่โตมากเลยอะ่ะ เป็นจอแบบจอสัมผัส touch screen นะ ตอนนี้ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติ เชื่อมต่อได้ นี่เป็นจอสัมผัส เชื่อมต่อโทรศัพท์ฟังเพลง ตั้งค่าข้อมูลรถนี่ก็คือใช้งานได้เป็นปกติเลยนะ แล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ถอยใช่ไหมเห็นไหมดูจอเขาสิใหญ่โตมากเลยอะ่ะ มองเห็นได้แบบค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ สุดยอดเซ็นเซอร์ท้ายก็ทำงานดังดีนะคะ อ่ะมาต่อในส่วนของระบบแอร์กันนะตัวนี้จะเป็นแบบระบบแอร์ออโต้เห็นไหมปรับความแรงได้อัตโนมัติเลยแต่ถ้าไม่ทันใจคือรถมาร้อนเราก็ปรับอุณหภูมิเองได้ปรับความแรงพัดลมอันนี้ก็คือปรับได้ตามใจฉันเหมือนกันนะ มาต่อในส่วนของระบบเกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้เลยจับได้ค่อนข้างกระชับมือและดูหัวเกียร์ของเขาสิ รอยช้ำคือน้อยมากนะคะถือว่าเขาดูแลรถแบบดีเยี่ยมเลย มาต่อกันในส่วนของตัวเบาะดีกว่าอันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะก็ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายกันเลยทีเดียวนะคะ ไปต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังดีกว่า มาเราไปดูกัน ว่าของเขานี่จะกว้างมากน้อยแค่ไหนนะ นี่อันนี้คือเราได้ทำการปรับเบาะจากด้านหน้ามาแบบสุดแล้วนะนี่คือปรับมาด้านหลังสุดแต่ว่าพื้นที่ในการใช้ด้านหลังก็คือยังกว้างอยู่เข่ายังไม่ติดนะคะมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลยแล้วก็ตัวเบาะนี่ก็เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะมีสายเบลต์ให้3เส้นรองรับผู้โดยสาร3ท่านเท่านั้นนะคะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองเนาะโอ้เพดานด้านบนเห็นไหมคะไม่มีรอยขีดข่วนเลยแล้วก็พลาสติกด้านหน้านะตรงที่บังแดดก็ยังไม่มีรอยแกะเลยโอ้โหคือใหม่จริงนะสุดท้ายที่จะพาไปดูเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้า ไปดูพร้อมกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ารถเข้าใหม่เนี่ยจะมีในส่วนของตัวเครื่องยนต์เป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็จะบอกว่าก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปเนี่ยทางเราก็จะต้องมีการดูแลทำความสะอาดให้นะคะซึ่งตอนนี้ขณะรีวิวก็มีเจ้านกนะคะมาทักทายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาต่อกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ VVTi ตัวนี้เป็นขนาด 1,500 ซีซีนะเป็นฝาสีดำเครื่องยนต์เดิมแห้งสนิทไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดอันนี้สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้นะคะตรงกับสำเนาเลขทุกตัวอักษรเลยนี่น็อตฝากระโปรงสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับน็อตแก้มสีเดิมเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คนะคะสภาพดีสมบูรณ์อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวคานด้านซ้ายนะน็อตระหว่างตัวนี้จะเป็นน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านซ้ายกับคานด้านหน้าก็สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ สำหรับคานด้านหน้าก็เดิมแท้จากโรงงานก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์ต่างๆนะคะปั๊มไว้แบบนี้ถัดมาที่น็อตตัวนี้จะเชื่อมต่อระหว่างคานด้านหน้าและก็คานด้านขวานั่นเองสำหรับคานด้านขวาก็เดิมๆสีเดิมเลยนะคะสติกเกอร์มอก.ที่ติดอยู่กับเบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์แล้วก็เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คอยู่ครบทุกจุดเลยถัดขึ้นไปจะเป็นในส่วนของน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาก็สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนี่เห็นไหม นี่เช็ดให้ดูเลยนะคะ ก็ตัวฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะมีในส่วนของสัญลักษณ์ toyota แบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้จากโรงงาน แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงเห็นไหมน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลย แล้วก็สติกเกอร์ที่มาจากโรงงาน สติกเกอร์สีก็อยู่ครบเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องโครงสร้างเลยนะ เราคัดสรรรถคุณภาพเกรด A ทุกคัน ไม่มีชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ เล่มทะเบียนไม่ชำรุดสูญหายด้วยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถสีน้ำตาลคันนี้นะคะ Toyota Vios 1.5 ตัว S นะคะ ปี 2013 จดทะเบียนปี 2014 ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งขายอยู่ที่ 349,000 บาท สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ช้าหมดอดรถไม่อยู่นะคะ ก็ดูจบแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ